วันนี้คุณแฟนหนีไปก่อนยายเพ็ญค่ะ ยายเพ็ญตามหาคุณแฟนที่ตลาด ไปเจอที่ไหนรู้ไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีคนมานวดให้ค่ะ นวดให้คุณแฟน แล้วก็นวดให้ยายเพ็ญคนละ สองชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ยายเพ็ญไปส่งเพื่อนข้างล่าง คนที่เข้ามานวดนะคะ โหคุณแฟน ตะบึงตะบอน บอกว่ารอหน่อยรอหน่อย แกจะออกไปข้างนอกไปดูฟุตบอลค่ะ แกรีบออกไปข้างนอกก่อนเลยค่ะ <laughs> ไม่รอมไม่ยอมมารอยายเพ็ญเลยค่ะยายเพ็ญก็เลยรีบค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตา เอาลิปสติกมาทา แล้วก็สีสันนิดหน่อยตรงตาค่ะเพื่อนๆ รีบค่ะ ใจร้อนค่ะ คุณแฟนใจร้อนมากๆเลย เวลาฟุตบอลมาอะไรเงี้ยแกจะโอ้โห เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญไม่ได้แต่งตัวค่ะ คือใส่เสื้อผ้าเก่าๆ เสื้อผ้าอยู่บ้านไม่เป็นไรค่ะ ไปดูฟุตบอลเฉยๆค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไม่รอกันเลย โอ้ย เรื่องฟุตบอลเนี่ยโหสำคัญที่สุด ใครมา ฉุดไปไหนก็ไม่ไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครมากล่อมหรือพูดยังไงก็ไม่ ไม่เอาฟุตบอลยังไงก็มาก่อน <laughs> แต่ บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากเลย ขนาดแดดออกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เขายังบอกว่า อีกไม่กี่วันหิมะก็จะตกอีกแล้วค่ะ นี่ก็เดือนห้าจะเดือนหกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดือนห้าจะหมดแล้วค่ะ แต่หิมะก็ยังมาอยู่ <laughs> เดือนห้าบางทีนี่เดือนหกหิมะก็ยังตกอยู่ค่ะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะลิฟต์ ไปค่ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวเวลายายเพ็ญออกแดดนะคะเพื่อนๆ มันจะเหมือนคนผมบางเลยค่ะ เพราะว่า ยายเพ็ญไม่ได้ย้อมผมค่ะ ยังไม่ย้อมค่ะเพื่อนๆ ประหยัดผม <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ยายเพ็ญใส่เสื้อไม่เยอะ เย็นๆนี้เดี๋ยวก็หนาวค่ะเพื่อนๆ เวลาแดดออกมันก็จะร้อน แดดลงมันก็จะหนาวค่ะ คุณแฟนบอกว่าจะไปซื้อขนมปังแล้วไปนั่งทานแกหิวค่ะ แก ทานอาหารนิดหน่อยค่ะ ขนมปัง สองชิ้นก่อนนวดค่ะ แล้ว ส่วนยายเพ็ญได้ทานข้าวผัด ข้าวผัดที่ยายเพ็ญผัดไป วัดนะคะ มันเหลือทีนี้ ยายเพ็ญก็ได้ ทานไปถ้วยหนึ่งก่อนที่จะนวด เพราะว่ามันหิวค่ะ แล้วอาหารเหลือเยอะมากเลยยายเพ็ญเลยห่อไปให้ ไปให้เขาค่ะ นวด ให้คนนวดเลยค่ะ ทั้งขนมด้วยแล้วก็ อาหารด้วยค่ะ ก็ช่วยกัน บอกให้ก็ช่วยไม่งั้น เสียดายของค่ะ ถ้าไม่ทิ้งก็เอาไปให้นกค่ะ เห็นไหมคะแดดดีมากเลยค่ะ ยายเพ็ญก็จะเดินผ่านตรงนี้ วันนี้ก็มีตลาดนัดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินผ่านตลาดนัด ตลาดนัดเล็กๆของประเทศนอร์เวย์ค่ะ ไม่มีของไทยค่ะ ไม่มีสินค้าไทยหรือว่าอาหารไทยเลย มีของคนนอร์เวย์ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นตลาดเล็กๆของคนนอร์เวย์เฉพาะค่ะ มีวันเดียวค่ะเพื่อนๆ มัวแต่นวดอยู่ค่ะเพื่อนๆ นวดเสร็จเขาเลิกพอดีค่ะ เขากำลังเก็บค่ะ ตกลงไม่ทันค่ะเพื่อนๆ โอกาสหน้า แต่ดูคนสิคะเพื่อนๆ อากาศดีแล้วไม่มีที่นั่งเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ แต่ ยายเพ็ญจะ เข้าไปข้างในค่ะ ไปเจอคุณแฟน เพราะว่า แกดูฟุตบอลอยู่ด้านใน นี่ค่ะตลาดเล็กๆค่ะ ว่าจะพามาดูตลาดเล็กๆ แต่เขาเก็บหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เขากำลังเก็บข้าวเก็บของค่ะ เขาเอารถเข้ามาขนของ ไม่ทันค่ะงวดนี้มัวแต่นวด เพราะว่าจะต้องเอาสุขภาพสุขภาพไว้ก่อนนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เข้าไปข้างในด้วยกันค่ะ คนเยอะค่ะ ไม่รู้ว่ามีที่นั่งหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดูค่ะ พอมาที่นี่แล้วแกไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็ต้องออก แกบอกว่าแกอยู่ที่อื่น พอเข้ามาถึงแล้วไม่เห็นข้อความค่ะ แล้วก็ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ ดูซิว่าแกอยู่ที่ไหน แกโทรเข้ามาค่ะ ตอนที่ยายเพ็ญถือกล้องแกโทรเข้ามา ทีนี้เห็นยายเพ็ญเดินผ่านแกก็เลยปิดกล้องค่ะ เจอแล้วค่ะ นั่งอยู่นี่เองค่ะ ดูฟุตบอลค่ะ ไหน Ja, hvert fall jeg ser på det ofte. ดูฟุตบอลเสร็จก็สั่งอาหารในร้านฟุตบอลนะคะ มาทานเบาๆ เพราะว่าแกบอกว่าแกหิวค่ะ สั่งมานิดเดียวแล้วเราก็ทานด้วยกันพอรองท้อง ยายเพ็ญก็ไม่หิวค่ะ คุณแฟนก็ไม่หิวค่ะ น่าทานมากค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ
Ikke engang som er inni den, det er bare ost og hvitløk.
กินอาหารเสร็จแล้วเราก็ออกไปเดินย่อยอาหารกันค่ะ วันนี้ฝนไม่ตก แต่ก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ แล้วคุณแฟนแกก็ถามค่ะว่า เธอนวดแล้วเป็นยังไงระบมไหม ยายเพ็ญบอกว่าสบายมาก แกบอกว่าแกระบมค่ะ แกบ่นไปด้วยค่ะ <laughs> แล้วแกก็หยอกล้อยายเพ็ญเล่นค่ะว่าเธอเดินกับใคร ยายเพ็ญก็เลยบอกว่า อ๋อ ฉันเดินกับเพื่อนสาวของฉัน ก็หมายถึงแกค่ะ ถือแกถือกระเป๋าให้ยายเพ็ญค่ะ Jeg går sammen med venninna mi. <laughs>
Jeg er litt tjukk, venninna di.
Hæ?
Venninna di er litt tjukk.
Vi er tjukke begge to. Tjukk i magen begge to. Mag magetjukk, ikke kroppen tjukk. Mm. <laughs> โอ้ยหนาว Ja. Men på veien tilbake så er ikke så kaldt, da. Mm, fordi nå går vi i motvind. บรรยากาศหนาวแต่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าเหนื่อยและหอบนิดหน่อยค่ะ ทั้งสองคนเลยค่ะ เพราะว่าเดินขึ้นสะพานมา Dameveske, skal se, jeg skal gå for henne, sier han. <laughs> แกถือกระเป๋าให้ค่ะเพื่อนๆ พายกระเป๋าเหมือนผู้หญิงเลยค่ะ <laughs> เราออกมาดูฟุตบอลกัน แล้วก็ไม่ได้กลับเข้าไปเอาเสื้อค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเดินต่อค่ะ หนาวค่ะ หนาวมากเลยค่ะ นี่ก็จะหมดเดือนห้า จะเข้าเดือนหกแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้เอาเสื้ออุ่นๆมาค่ะ หนาวค่ะ <laughs> ผู้หญิง ผู้ หญิง
Det er en jente som bader. Jenter i badstua.
โอ้ยยายยายเส